ทุกคนครับวันนี้สรุปดราม่าเรื่องของร้านชาบูของพระเอกลิเกร้อยล้านคุณแบงค์ศรรามน้ำเพชรท่านนี้นะครับเกิดอะไรขึ้นถึงขั้นว่าต้องมีการไลฟ์ชี้แจงแล้วต่อมาก็ลบไลฟ์ทิ้งซะอย่างนั้นเลยฟังคิงเล่ารู้ครบจบที่นี่ครับคือก่อนหน้านี้ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มีคุณแม่เขาพาลูกๆไปกินบุฟเฟ่ชาบูที่ร้านของคุณแบงค์ศรรามเป็นเจ้าของร้านอ่ะ แล้วก็จะมีการกำหนดส่วนสูงของร้านว่าถ้าส่วนสูงไม่ถึงเกณฑ์เด็กไม่ต้องจ่ายเงินนะหรือจ่ายแค่ครึ่งราคาไม่ต้องจ่ายราคาเต็มแบบผู้ใหญ่ปรากฏว่าลูกๆของเธอเนี่ยความสูงมันเกินมาแล้วต้องจ่ายเต็มราคาแบบผู้ใหญ่ด้วยเธอก็เลยคาใจฮะเธอลองวัดเองส่วนสูงสูงเกินเกือบ10 เซนนะจากบัตรประชาชนเนี่ยเอาเรื่องนี้ไปโพสต์ในกลุ่มคนรักบุฟเฟ่ คนก็คอมเมนต์กันเยอะแล้วเธอก็ติดต่อไปที่ร้านร้านอ่านข้อความแต่ไม่ตอบติดต่อกลับไปที่สำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคก็ส่งเรื่องไปที่กรมการพาณิชย์เธอก็ติดต่อไปแล้วแล้วก็ฝากเรื่องไว้แล้ว ต่อมาคุณแบงค์ศรรามมีการไลฟ์ชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นครับบอกว่าไม่นิ่งนอนใจนะร้านเนี่ยก็เอาสายวัดมาวัดพนักงานทุกคนก็สูงปกติคือถ้าไม่มั่นใจให้มาดูวงจรปิดได้แล้วก็ให้ลูกค้ากลับมาวัดใหม่ที่ร้านก็ได้เมื่อสะดวก แล้วก็บอกด้วยว่าเอ๊ะลูกค้าเนี่ยใส่รองเท้าส้นพื้นหนาไปหรือเปล่ามันเลยทำให้ความสูงมันเขย่งมันขยับสูงเกินไป คุณแบงก์ก็ชี้แจงไว้ในเบื้องต้นต่อมาก็ลบไลฟ์ไป ลูกค้าบอกว่าจริงๆแล้วพื้นรองเท้าเธอไม่หนานะครับเธอบอกว่าหนาแค่นิดเดียวเองอ่ะมันจะสูงเกือบ10 เซนอันนี้เกินไปหรือเปล่าเธออยากเรียกร้องขอความเป็นธรรมด้วย เหตุการณ์นี้ล่าสุดวันนี้คุณแบงค์ศรรามก็เอาตลับเมตรไปวัดอีกครั้งเพราะไม่สบายใจอ้าวความสูงของร้านมันต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐาน2 เซนครึ่งจริงๆฮะเจ้าตัวก็เลยรีบทักแชทและขอโทษแล้วก็เสนอเยียวยาให้ลูกค้าเนี่ยพาครอบครัวมากินฟรี1มื้อหรือไม่ก็เอาเงินคืนก็ได้แล้วแต่จะเลือกและจากนี้ไปจะใช้เกณฑ์อายุแทนเกณฑ์ส่วนสูงและร้านจะเปิด6 มกราคมจะ ปิดช่วงปีใหม่คือไม่ได้ปิดหนีใครนะเพราะว่าวันนี้คุณแบงค์ยืนยันกับผมตอนวิดีโอคอลเนี่ยนะฮะ เจ้าตัวบอกว่าที่ลูกค้าติดต่อมาแล้วไม่ได้ตอบเพราะว่าติดต่อไปที่เพจรับงานลิเกพอรู้ก็เลยรีบติดต่อทันทีรีบติดต่อไปเลยและที่ลบไลฟ์เพราะว่าพอคุยเคลียร์กับลูกค้าแล้วก็ไม่อยากให้คนที่มาทีหลังไม่ได้รู้ไทม์ไลน์เนี่ยมาดราม่าไม่จบแล้วก็ตอนนี้เสนอเยียวยาไปเบื้องต้นแล้วรอลูกค้าตอบกลับมาแล้วก็ไม่ได้ปิดหนีใครปิดช่วงปีใหม่เฉยๆบอกแบบนี้ครับ